ำข้อสอบกับครูก่อน ตอนนี้ขอพักเบรกแป๊บนึง ข้อ1ค่ะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร ฉบับที่1ค่ะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าใด จำไว้นะ ประกาศมาก่อนบังคับใช้ เอาง่ายๆ จำง่ายๆ ประกาศ ฉบับที่1คือวันที่ เดี๋ยวอย่าตาดับ มีคนนะ มีจริงนะ บางคนบอกฉบับที่1ยังงงอยู่ ประกาศเนี่ยวันที่31สิงหา28บังคับใช้1กันยา28หนูตอบให้ครูชื่นใจสิลูก ตอบข้อไหนกอไก่21พฤศจิกา มันตรงไหม ขอไข่9เมษาคอควาย31สิงหางองู1กันยาหนูตอบสิลูกมาตอบข้อไหน ตอบมาแล้ว ขออนุญาตตีกระดิ่งอ่ะพี่น้องจะได้ตื่น ตอบมาเร็วสิลูก ตอบข้อไหนดี นะครูบอกเลยนะ เรื่องนี้นะ เก็บคะแนน เก็บแต้มการสอบครูผู้ช่วยกทมได้เลย เรื่องนี้เราจำเป็นต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดทำข้อสอบชุดนี้ได้อาจจะได้สัก1คะแนนก็ยังดีนะ1คะแนนมันอาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนอันดับของเราได้เลยนะเรามันตอบกันเพราะฉะนั้นข้อ1ตอบคอควายค่ะง่ายที่สุดใน3โลก31สิงหาคม28นี่คือวันประกาศนะคะอย่าตาดับนะเช็คดีๆดูวันประกาศ ต่อไปข้อ2ค่ะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับที่1บังคับใช้วันไหน เช็คสติเลย ข้อนี้เช็คบังคับใช้ กอไก่ค่ะ21พฤศจิกาขอไข่9เมษาคอควาย31สิงหางองู1กันยา ข้อ2เวลาพิมพ์ตอบพิมพ์เลข2ตามด้วยช้อยนะคะใจเย็น พิมพ์เลข2ตามด้วยช้อยตอบอะไรคะ ตอบ ข้อนี้บังคับใช้คือ งองูค่ะเก่งมากใครตอบงองูดีมากดีมาก1กันยา2528ดีมากเลยนะคะต่อไปค่ะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมีฉบับล่าสุดคือฉบับไหน กอไก่ มีฉบับเดียว กากบาททิ้งเลยที่ไหนล่ะมันมีอัปเดตมาตั้งหลายฉบับแล้ว ฉบับที่4ฉบับที่5ฉบับที่6เอาละสิ สนุกกันใหญ่ ตอบค่ะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับล่าสุดในสมัยลุงตู่เนี่ยเป็นนายกช่วงปีไหน 42กับ50ได้ไหมลุงตู่ยังไม่มาเลยเนี่ย3ตอบงองูค่ะ ฉบับที่6ค่ะถ้าเรื่องนี้เรายังไม่รู้นะใครยังไม่รู้แสดงว่า ต้องกลับไปอ่านพระราชบัญญัติระเบียบบริหาร ราชการกทมด่วน เป็นห่วงนะ ข้อ4ค่ะพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมีจำนวนกี่หมวดโจทย์ถามว่ากี่หมวดกไก่4ขอไข่5คอควาย7งองู8ตอบกี่หมวดคะทุกคน ตอบมาก่อน มีกี่หมวดเธอ เธอจ๋าเธอตอบมาก่อนเร็ว ถ้าตอบได้เนี่ยแสดงว่าเรารู้เราอ่านกฎหมายถึง4ตอบ8หมวดค่ะเก่งมาก8หมวดนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย8หมวด บอกให้132มาตรา1บทเฉพาะกาล ต่อค่ะข้อ5ใครเป็นผู้รักษาการ ตาม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับปี28ยาตาดับโจทย์ถามว่าปี28อย่ามาตอบว่าปัจจุบัน ปี28คือฉบับแรก กไก่นายกขอไข่คณะรัฐมนตรีคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยงองูผู้ว่าราชการกรุงเทพครูถามว่าปี28ฉบับแรก มีนะมีคนมาหลอยบอกว่าโอ๊ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการคลังนั่นมันตั้งแต่ฉบับที่2แต่ฉบับแรกมีอยู่คนเดียว ครูนี่นะชอบแคะอะไรไม่รู้เล็กๆมาออก เช็คไงสติอย่าตาดับ5ตอบคอควายค่ะ ครูเชื่อมันจะต้องมีใครบางคนมาถามครูหลังบ้านครูคะไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีการคลังหนู โจทย์เขาถามว่าฉบับปี28มันฉบับแรก กรุณากลับไปอ่านไหม ตั้งสติดีๆใจเย็นๆอย่าเบลอ เอานับคะแนนค่ะ การที่เราทำแบบนี้มันจะเห็นตัวเอง1ความละเอียด2เห็นว่าเราตาดับหรือเปล่าหรือเราอ่านไม่ถึงมันเช็คตัวเองได้นะโอเคใครนะคะเป็นอาการไหนเห็นตัวเองยังไงบ้างอ่ะพิมพ์มานะคะโอเค